เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หัวข้อ การรับมือกับการควบคุมของมารร้าย ข้อพระคำหลัก อิสยาห์ บทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ จะเอาเหยื่อไปจากนักรบได้หรือ และจะช่วยเชลยของผู้กดขี่ให้หลุดได้หรือ ยี่สิบห้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า แน่นอน แม้แต่เชลยของผู้มีกำลังก็จะต้องถูกเอาไป และเหยื่อของผู้น่ากลัวก็จะต้องช่วยให้หลุด เพราะเราเองจะต่อสู้กับผู้ต่อสู้เจ้า และเราเองจะช่วยบุตรทั้งหลายของเจ้าให้รอด อ่านพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัย บทที่หกข้อที่หนึ่งถึงหก หนึ่ง แล้วคนอิสราเอลก็ทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของคนมีเดียนเจ็ดปี สอง มือของคนมีเดียนก็ชนะอิสราเอล และเนื่องจากคนมีเดียน คนอิสราเอลจึงทำที่ซ่อนตัวตามถ้ำและที่กำบังแข็งแกร่งซึ่งอยู่ในภูเขา สาม เพราะว่าคนอิสราเอลหว่านพืชเมื่อไร คนมีเดียน คนอามาเลก และชาวตะวันออกก็ขึ้นมาสู้รบกับพวกเขาเมื่อนั้น สี่ พวกเขามาตั้งค่ายแล้วทำลายพืชผลแห่งแผ่นดินไกลไปถึงเมืองกาซา และไม่ให้มีอาหารเหลือในอิสราเอลเลย ไม่ว่าแกะหรือวัวหรือลา ห้า เพราะว่าคนเหล่านั้นจะขึ้นมาพร้อมทั้งฝูงปศุสัตว์และเต็นท์ พวกเขามาเหมือนตั๊กแตนปาทังก้าเป็นฝูงฝูง ทั้งคนและอูฐก็นับไม่ถ้วน เขาทั้งหลายเข้ามาและทำลายแผ่นดิน หก พวกอิสราเอลก็ตกต่ำลงมากเพราะคนมีเดียน ดังนั้นคนอิสราเอลจึงร้องขอความช่วยเหลือต่อพระยาเวห์ เนื้อหา เมื่อคนใดถูกกดขี่ มารร้ายจะเข้ามาควบคุมนั่งทับและผลักเขาหรือเธอลง คนที่ถูกกดขี่จะหยุดนิ่ง แต่คนที่ถูกกดขี่จะเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ มารร้ายไม่เพียงแต่ขัดขวางไม่ให้คนที่ถูกกดขี่ลุกขึ้นเท่านั้น แต่ยังควบคุมทำลายผลแห่งความพยายามก่อนหน้านี้ของคนคนนั้นอย่างต่อเนื่องด้วย ในอ่านพระคัมภีร์วันนี้ ชาวอิสราเอลได้ล่วงเกินพระเจ้า และพระองค์จึงทรงมอบพวกเขาให้แก่ชาวมีเดียนเป็นเวลาเจ็ดปี ชาวมีเดียนอนุญาตให้ชาวอิสราเอลปลูกและดูแลพืชผล แต่เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว พวกเขาก็จะมากันเป็นจำนวนมากเพื่อทำลายพืชผลทั้งหมด เมื่อมารร้ายกดขี่ข่มเหงคนคนหนึ่ง มันจะควบคุมคนคนนั้นทำงานหนักเพื่อบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็โจมตีและทิ้งให้คนนั้นแย่ลงกว่าเดิม เป็นการควบคุมเพื่อกดขี่ข่มเหงทำลายความพยายามทั้งหมดของคนเราในการเพิ่มพูน บางคนหาเงินได้มากมาย แต่ไม่สามารถชี้แจงได้ว่าใช้เงินไปอย่างไร ราวกับว่าพวกเขามีถุงที่มีรูรั่วหลายรูที่ค่อยๆรั่วไหลทรัพยากรและความก้าวหน้าของพวกเขาออกไป แม้จะมีเงินมากมาย แต่ก็ยังคงเป็นหนี้ เมื่อตอนที่ผมยังเด็ก มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา เศรษฐีคนหนึ่งใช้ทรัพย์สมบัติของตนยึดที่ดินของคนอื่นไปโดยใช้กำลัง อีกฝ่ายหนึ่งกล่าวว่า ไม่มีปัญหา แม้ว่าฉันจะไม่มีเงินมากพอที่จะฟ้องร้องคุณในศาล แต่เราก็จะรอดู เศรษฐีเริ่มก่อสร้างบนที่ดิน แต่เจ้าของที่ดินเดิมกลับไม่พูดอะไรสักคำ วันที่หลังคาอาคารสร้างเสร็จ เจ้าของที่ดินเดิมได้ไปวางเครื่องรางของขลังไว้ในอาคารตอนกลางคืน และในวันรุ่งขึ้นก็มีรอยแตกร้าวตามมุมต่างๆของอาคาร รอยแตกร้าวเหล่านั้นรุนแรงมากจนเศรษฐีต้องรื้อถอนอาคารทั้งหลัง เขาพยายามสร้างอาคารบนที่ดินนั้นหลายครั้ง แต่รอยแตกร้าวก็ยังคงปรากฏขึ้นเรื่อยๆ ผลก็คือ เขาเสียทรัพยากรไปมากมายโดยไม่บรรลุเป้าหมาย ท่านที่รัก หากมารร้ายได้กดขี่ข่มเหงท่านในรูปแบบควบคุมวิถีความก้าวหน้าใดๆก็ตาม วันนี้ข้าพเจ้าขอประกาศว่า ไม่ว่าจะเป็นความผิดของท่านหรือไม่ก็ตามที่ศัตรูได้กดดันท่านลง นี่คือปีแห่งการปลดปล่อยของท่าน ผมอธิษฐานขอให้ไฟของพระเจ้าลงมาและปลดปล่อยท่านจากความกดขี่ข่มเหงทุกรูปแบบที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ในนามของพระเยซูคริสต์ แผนการของพระเจ้าคือ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าจากความรุ่งโรจน์หนึ่งไปสู่ความรุ่งโรจน์ยิ่งกว่า และนี่จะเป็นส่วนของท่าน ในนามของพระเยซู ประเด็นอธิษฐาน พระบิดา โปรดให้ไฟของพระองค์ทำลายการกดขี่ทุกรูปแบบที่อาจอยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ ในนามของพระเยซู อาเมน